สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการตายทั้งกลม เล่าเท่าที่มีข้อมูลนะครับ ในเรื่องของตัวบทคาถานั้นคลิปนี้ไม่มี เนื่องจากว่าทางสายนี้เป็นสายเฉพาะ ที่ถ่ายทอดให้กับคนที่รับช่วงต่อเท่านั้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนตายทั้งกลมจึงต้องผ่าเอาเด็กออกและต้องแยกทำพิธีต่างหากทำไมไม่ทำพิธีร่วมกันเพราะเขาเป็นแม่กับลูกกัน อันนี้มีหลายคนสงสัยนะผู้เล่าเองแรกๆก็ สงสัยเหมือนกัน ก็ได้ทำการไปค้นคว้าแล้วก็สอบถามแล้วก็หาข้อมูลกับคนที่พอจะรู้เรื่องและก็เข้าใจ ถามว่าเคยมีคนทำแบบนั้นไหมหมายถึงว่า แยกศพเด็กทารกออกแล้วก็ไปเผาพร้อมกับแม่เขาเนี่ย ก็เคยมีนะครับ เคยได้ยินข่าวช่วงที่โควิดระบาดหนักๆนั่นแหละมีสาวตายทั้งกลมแล้วเขาก็ผ่าเอาเด็กทารกออก แต่แล้วเขาก็เอาเด็กทารกนั้น ไปใส่โลงศพเดียวกับแม่ของเขา วางไว้ในโลงศพเดียวกัน อันนี้ผู้เล่าขอกล่าวประมาณนี้แล้วกันเนาะ ที่เหลือหากท่านใดสนใจก็ให้ไปตามกันเอาเอง เชื่อว่าแต่ละคนต่างมีหน้าที่ย่อมมีเหตุมีผลต่างวาระกัน และในอดีตก็มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับสัปเหร่อท่านหนึ่งที่ไม่ยอมผ่าศพทารกออกจากศพแม่ที่ตายทั้งกลม แกจะทำการฌาปนกิจโดยไม่สนใจคำทักท้วงของชาวบ้าน สุดท้ายเรื่องก็จบไม่สวย นะอันนี้เป็นเรื่องอดีตที่เล่ากันมานะ เรื่องราวเล่าขานอันเป็นตำนานนี้มีข้อมูลได้ว่ามาจากวัดโพแตงใต้ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บอกแบบนี้ก็คงจะไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่ ถ้าบอกว่า วัดหลวงปู่สดหลายท่านอาจจะร้องอ๋อขึ้นมา พระครูอเนกสารคุณ หรือชาวบ้านทั่วไปเรียกท่านว่าหลวงปู่สดธรรมวโร เล่าลือกันเป็นตำนานกล่าวขานกันจนถึงทุกวันนี้ว่าท่านเป็นผู้สวดส่งวิญญาณเฮี้ยนผีตายทั้งกลมสยบความดุร้ายขจัดออกไปจากความหวาดผวาของชาวบ้านอย่างชะงักงัน คนทั่วไปต่างขนานนามท่านว่าเป็นเกจิตาทิพย์ผู้ปราบผีตายทั้งกลม ประวัติหลวงปู่สดนั้นหากท่านใดสนใจเพียงเสิร์ช Google ก็น่าจะพบแล้วล่ะหาไม่น่ายากนะ แต่เนื้อหาในคลิปนี้เรากล่าวถึงการตายทั้งกลม ตามเรื่องราวบอกเล่าก็คือ มีศพผู้หญิงตายทั้งกลมมาอย่างที่วัดโพแตงใต้แห่งนี้แต่แล้วสัปเหร่อคนดังกล่าวกลับทำในสิ่งที่ชาวบ้านทักท้วง ก็คือสัปเหร่อไม่ยอมผ่าเอาศพทารกในท้องออกมาแยกทำพิธีตามที่เคยปฏิบัติกันมา เขาเผาเย็นนั้นคืนนั้นผีก็เฮี้ยนเลย ปรากฏกายหลอกหลอนกันทั้งวัดพระเณรก็ไม่เว้นพระบางรูปถึงขั้นสิ้นสติเป็นลมล้มพับบางรายช็อกตาค้าง ทำอะไรไม่ถูกเพราะโดนผีตายทั้งกลมหลอกหลอนแทบไม่ได้นอน รบกวนกันจนแบบว่า พระเณรหลายรูปนี่ขอลาสิกขาเพราะกลัวผีหลอก นอนวัดไม่ได้นะบางครั้งเขาบอกว่ากลางวันยังต้องผวายังต้องสะดุ้งกันเลยว่างั้นนะดุเฮี้ยนขนาดนั้นเลยนะครับ ไอ้ที่หลอกหลอนนะเราก็ไม่รู้หรอกว่าหลอกหลอนยังไงแต่มีคนให้เห็นว่า ปรากฏตัวตรงนั้นปรากฏตัวตรงนี้อะไรประมาณนั้น พอข่าวลือหนาหูชาวบ้านโจทย์ขานกันมากขึ้นเดือดร้อนไปถึงสัปเหร่อต้นเรื่องก็คนเดิมนั่นแหละคนที่ไม่ยอมผ่าศพออกนั่นแหละ เขาก็เลยรับผิดชอบสังคมด้วยการที่จะเตรียมจะเข้าจัดการกับผีเฮี้ยนตายทั้งกลมตนนี้ ด้วยการที่ว่าจะจับผีถ่วงน้ำ แต่ทว่าอนิจจังในระหว่างทางสัปเหร่อเดินทางมาด้วยเรือเรือที่สัปเหร่อนั่งมาเกิดล่มระหว่างเดินทางมาเพียงเพราะว่าจะจับผีตายทั้งกลมถ่วงน้ำแต่ตัวเองกลับมาไม่ถึงวัด ทีนี้ชาวบ้านก็ลือกันไปสารพัดตามแต่จินตนาการของใคร เรื่องราวบอกว่าศพของสัปเหร่อท่านนั้นถูกสายน้ำกลืนหายไปไม่มีการพบเจอนับแต่นั้นมา ก็หาไม่เจอนะตามข่าวตามคำล่ำลือตามตำนานนั้นบอกว่าไม่เจอ นะก็ต่างก็เดาไปต่างๆนานาลองเดาสิว่าชาวบ้านเขาจะจินตนาการวินิจฉัยไปประมาณไหนบ้างคงเดาไม่ยากใช่ไหมครับ สายมูก็ว่ากันไปสายหลอนยังไงงานนี้ก็คงไม่ขาดบางข่าวก็บอกว่าที่ไม่พบร่างของสัปเหร่อเพราะโดนจระเข้กินเข้าไปแล้ว เหมือนกับว่ามีคนเห็นว่ามีจระเข้ตัวใหญ่ ว่ายวนอยู่แถวๆนั้นบริเวณที่เรือล่ม อันนี้คือคำบอกเล่าของชาวบ้านณวันนั้นนะ และวิญญาณผีเฮี้ยนตายทั้งกลม มาสงบลงได้เมื่อหลวงปู่สดออกโรงสวดส่งวิญญาณทำพิธีให้ จากนั้นทุกอย่างก็กลับมาดีเหมือนเดิม ก็หลังจากที่บอกว่าผีดุผีดุทุกอย่างก็เงียบลงหลังจากที่หลวงปู่สดมาจัดการสวดส่งวิญญาณทุกอย่างก็สงบลงนะชาวบ้านก็สบายใจขึ้น เรื่องเล่าขานนี้สาเหตุก็มาจากการที่สัปเหร่อไม่ยอมผ่าศพทารกออกมา ก่อนจะทำการฌาปนกิจ จริงๆแล้วการผ่าศพเนี่ย มีดที่จะใช้ก็ต้องตกทอดมาจากครูบาอาจารย์จากรุ่นสู่รุ่นก็คือสืบทอดกันมานั่นแหละ ไม่ใช่ว่าจะใช้ มีดทั่วๆไปผ่านะมัน มันต้องมีการ ลายลักษณ์อักษรลงยันต์ลงคาถาอาคมเยอะแยะไปหมดนะครับสำหรับสายนั้นเฉพาะเขาถึงจะบอกกันนะ และสายนี้ก็ต้องร่ำเรียนมาตามหลักวิชาให้ครบถึงจะสะกดผีลงได้อันนี้ก็ต้องเก่งจริงนะเพราะผีตายทั้งกลมถือว่าเป็นการตายโหงด้วยความทุกข์ทรมานจึงขึ้นชื่อเรื่องความดุร้าย นั่นว่าธรรมดาแล้วนะอันนั้นตายธรรมดาใช่ไหม แล้วถ้าศพไหนที่ตายเพราะคนที่ตนรัก ถูกสามีทารุณกรรมจนตาย หรือตายเพราะถูกสามีนอกใจ ตายเพราะเรื่องกลุ้มใจอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะคาดเดาว่าความเกลี้ยวโกรธตรงนั้นนะมันจะทวีคูณรุนแรงมากแค่ไหน ผู้ที่ทำการผ่าท้องแยกศพเอาเด็กทารกออกมานั้น ก็ต้องมีดีพอสมควร เพราะจะต้องทำพิธีตัดสายแม่สายลูกให้ขาด ท่านว่าถ้าศพไหนเฮี้ยนมากๆเนี่ยจะตัดยากมากหมายถึงตัดไม่ค่อยขาดนะกว่าจะขาดได้ก็ กินแรงพอสมควรหมายถึงจงใช้ความพยายามกันหนักพอสมควรอะไรประมาณนั้นเผลอๆตัดไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าพอตัดไม่ขาดเนี่ยเล่าลือกันว่าใบหน้าศพของแม่เนี่ยจะคล้ายๆว่าจะยิ้มเยาะเย้ยเหมือนเยาะเย้ยว่าตัดไม่ขาดนะประมาณนั้นหรือถ้าไม่ยิ้มนะใบหน้าศพก็จะดูเหมือนแบบจะมีสีแดงปรากฏขึ้นเรื่อยๆเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เหมือนถ้าไม่ยิ้มก็ ไม่ใช่ว่ายิ้มแฉ่งออกมาเลยทีเดียวนะแต่พอเรามองไปสังเกตดูได้ก็เหมือนว่าใบหน้าศพนั้นจะอมยิ้มอยู่เหมือนมีความสุขเหมือนคล้ายๆจะเยาะเย้ยวิชาอยู่อะไรประมาณนั้นถ้าไม่ยิ้มถ้าไม่อมยิ้มก็จะเป็นเหมือนหน้าก็จะแดงระเรื่อขึ้นมา แดงขึ้นมาเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ เสมือนว่าความเฮี้ยนเนี่ยจะไม่ยอมสงบลงง่ายๆผู้ตัดต้องแก้ปัญหาด้วยการใช้มีดหมอ หรือเคียวถ้าตอนนั้นเขาใช้เคียวตัดอยู่เขาก็จะเอาเคียวนี่แหละ สับลงหน้าผากหรือบนหัวศพถ้ามีมีดก็ต้องมีดแหละสับลงเลย ใบหน้าศพเลยสับแรงๆแล้วเขาก็จะสะกดด้วยมนต์ดำพวกนี้ต้องเป็นมนต์ดำนะถึงจะเอาอยู่ บางศพก็สับไปหลายทีอยู่เหมือนกันสะกดด้วยมนต์ก็แล้วตวาดก็แล้วตะคอกก็แล้วก็ยังเหมือนยิ้มย่ออยู่เช่นเดิม ผู้ทำพิธีก็ต้องฟันหน้าศพฟัน พูดง่ายๆว่าจนแน่ใจว่าเอาให้อยู่นะ ท่านว่า เคยมีเหตุการณ์ที่ว่าบรรดาญาติๆรับไม่ไหวทนหดหู่ทำใจไม่ได้ แต่พิธีนี้เขาห้ามขัดขวางนะครับเขาห้ามขัดขวางเลย พ่อหมอจะทำอะไรนะห้าม ห้ามยุ่งเด็ดขาดเพราะพ่อหมอกำลังควบคุมสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ ไม่เช่นนั้นแล้ว คนที่แย่ก็คือผู้ทำพิธีก็คือพ่อหมอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาจะตกลงพูดคุยให้เข้าใจกันก่อนพูดคุยกับญาติเนี่ยนะว่าเขาจะทำอะไรกับศพ แต่ถ้าเขาทำอะไรแล้วห้ามยุ่งห้ามทักห้ามอะไร ให้ดูอย่างเดียวบางหมอบางสัปเหร่อเนี่ยเขาจะไม่ให้ญาติเข้าไปใกล้ ถ้าเขาทำพิธีนะเพราะเขากลัวว่าเสียสมาธิแล้วก็ กลัวญาติจะไปพูดเป็นเสมือนทำลายเคล็ดเขาอะไรประมาณนั้นนะ ก็ถ้ามีคนเข้าไปขัดขวางหรือพิธีกรรมอันนี้ไม่สำเร็จเนี่ย พ่อหมอถ้าไม่โดนวิญญาณรังควานหรือของอาจเข้าตัวเนี่ยถ้าไม่บ้าก็วิกลจริตไปเลยพ่อหมอก็ต้องรับผลกรรมไปก็หมอ พ่อหมอก็ต้องลำบากสิ่งนี้ไม่ได้รบกวนศพนะแต่เป็นการช่วยเหลือให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงวิญญาณนั้น สู่ภพภูมิอันควรนะเขาไม่ได้ไปบังคับนะอันนี้เป็นพิธีกรรมที่เขาถือว่าช่วยเหลือกันปัดเป่ากันอะไรประมาณนี้ ไม่ได้เป็นพิธีนอกรีตนะครับอันนี้นะแต่ถ้าทำไม่สำเร็จความซวยจะมาเยือนผู้ทำพิธี อันนี้ก็คือถ้าในช่วงที่ทำนะหมายถึงว่า มันเป็นข้อปฏิบัติอยู่แล้วไม่ได้ไป นอกเหนือจากอะไรที่ไม่ควรทำนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนก่อนเนาะเดี๋ยวจะตีความหมายกันไปผิดๆขาเกลียนทั้งหลายแหละฟังให้มันชัดๆก่อนนะค่อยไปคอมเมนต์นะครับมันจะดีมากเราจะได้เข้าใจตรงกันเนาะ หากแยกแม่แยกลูกตัดสายสำเร็จแล้ว เขาจะแยกศพทารกไปฝัง พ่อหมอก็จะจัดการในส่วนนี้ก็คือศพเด็กทารกนั้นพ่อหมอจะเอาไปจัดการ ส่วนศพแม่ ก็พ่อหมอก็ต้องยกให้ญาติพี่น้องจัดการฌาปนกิจต่างหากเขาจะทำกันคนละที่คนละอย่างนะ ศพคนแม่เนี่ยเขาจะไปเผาศพคนลูกเนี่ยเขาจะไปฝัง ทำคนละที่ทำคนละอย่างแยกทำนะเขาจะไม่ทำร่วมกัน อันนี้คือสิ่งที่มันควรจะเป็นไปตามหลักความเชื่อที่เขาเชื่อกันมาเนาะหากไม่ผ่าตัดสายแม่สายลูกออกเนี่ย เชื่อว่าวิญญาณจะเฮี้ยนมากก็คือถ้าไม่เอาลูกออกเขาก็จะแบบ ความเฮี้ยนก็จะเหมือนอย่างที่เป็นข่าวลือในหลายๆอย่างที่เป็นข่าวอยู่ในหลายๆครั้งนะเป็นเรื่องของความเฮี้ยนนะ อาจจะไม่เป็นผลดีกับคนอยู่คนอยู่ก็คือคนในครอบครัวของผู้ตายนั่นแหละ อาจจะเป็นญาติพี่น้องอาจจะเป็นสมาชิกในครอบครัว ไม่เป็นผลดีอย่างไรนั้น จะแย่แค่ไหนเขาก็ไม่ได้อธิบายบอกเรา เขาก็ไม่ได้ชี้ชัดว่ามันจะเกิดตรงนั้นมันจะเกิดตรงนี้เขาก็ไม่ได้บอกเขาก็บอกว่าไม่ใช่ผลดี เราก็ ตีความออกไปว่า มันอาจจะเกิดอะไรหลายๆอย่างนะอันนี้เขาก็เขาก็ไม่ได้อธิบายเรานะครับ เราก็ขอให้เข้าใจว่า มันไม่ใช่ผลดีเนาะก็ไม่รู้ว่าจะแย่แบบไหนนะอันนั้นก็ เอาไว้อีกมุมหนึ่งเนาะ แต่มีข่าวลือทั้งข่าวลือทั้งเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ออกสื่อทุกวันนี้นะ ว่ามีคนเคยผ่านหน้าบ้านคนตายทั้งกลมเนี่ยตอนดึกเนี่ยจะมีเสียงกล่อมลูกแว่วลอยออกมา บางทีก็เห็นนั่งไกวเปอยู่ใต้ต้นไม้บ้าง บนบ้านบ้างหน้าบ้านบ้าง หลอนกันไปตามๆกันอันนี้ก็คือคนที่เข้าไปเจอนะลักษณะแบบบางทีก็เห็นเดินผ่านไปผ่านมาตรงไหนที่เกิดอุบัติเหตุก็เหมือนจะมีผู้หญิงอุ้มลูกยืน ยืนรออยู่ยืนรอรถยืนอยู่ข้างถนนยืนอยู่ข้างต้นไม้เดินไปเดินมาอยู่ในบริเวณนั้นอะไรประมาณนี้แหละ บางตำราบอกเอาไว้ว่าตายทั้งกลม อาจจะมาจากภาษาเขมร กลมตัวนี้แปลว่าทั้งหมด ก็คือตายทั้งแม่ทั้งลูก กรณีนี้ถือว่าตายโหงนะก็คือตายทั้งแม่ทั้งลูกก็คือช่วงที่ลูกยังอยู่ในท้องนั่นแหละนะหรือไม่ก็ช่วงจังหวะที่จะคลอดนั่นแหละนะ ส่วนกรณีคลอดแล้วแม่ตายลูกรอดหรือแม่รอดลูกตาย อันนี้เขาไม่นับนะเขาไม่นับว่าเป็นกรณีเดียวกันกับตายท้องกลมนะครับเขาไม่นับนะครับ อันนั้นคนละอย่างกัน เรื่องราวนี้ก็เป็นข้อมูลเท่าที่สืบหาได้นะมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นแต่ผู้เล่าเชื่อว่าการจะทำพิธีตรงนี้ก็ต้องอาศัยผู้ที่มีเชี่ยวชาญมีความรู้โดยตรงก็ทำให้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องกว่า อย่างน้อยๆดวงวิญญาณทั้งแม่ทั้งลูกเขาก็จะได้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดี นะอันนี้เป็นการบอกเล่าถึงว่าทำไมเขาต้องผ่าลูกทำไมเขาต้องแยกลูกนะอันนี้คือวิธีการของเขาเขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากแต่โดยส่วนใหญ่เขาก็เหมือนกับว่า หวังดีต่อดวงวิญญาณทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเพื่อให้ทุกอย่างสงบลง แล้วก็ เป็นไปตามกลไกของ วัฏฏะที่อันควร ก็จะประมาณนั้นนะแต่ยังไงก็การที่ผ่าท้องแยกลูกออกมาโดยมากค่อนข้างมากนะเรียกว่าค่อนข้างมากมากกว่า ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำ ในจำนวนหนึ่งก็ยังสงสัยอยู่ กรณีที่ไม่ผ่าก็เหมือนเรื่องราวที่เล่ามานั่นแหละครับ ก็เกิดความเฮี้ยนกันใหญ่โตมโหฬาร ถามว่าหลังๆมานี้เคยเห็นข่าวที่แบบว่าเขาผ่าแล้วเขาก็เอาเด็กไปไว้ในโลงศพ โลงเดียวกับแม่เขาก็ยังมีข่าวให้ดูอยู่นะครับในหลายๆมุมนะ อันนั้นเราก็คงจะไม่สามารถไปเจาะลึก สำหรับท่านใดที่สนใจนำเรื่องราวไปเล่าต่อรับฟังพอทำความเข้าใจ อันนี้ก็ถือว่าข้อมูลก็พอให้ความกระจ่างได้มาสักนิดนึงนะ จะให้ละเอียดมากกว่านี้เอาไว้ผู้เล่าไปพบเจอกับผู้ที่ทำพิธีจริงจังซะก่อน แล้วผู้เราจะเอานำเรื่องราวมาตีแผ่เล่าสู่กันฟังพอเป็นความรู้พอให้ได้เล่าต่อ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่าน คนที่กดไลค์กดติดตามพบแต่ความโชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนสวัสดีครับ